นี่ร้านเฮียฉ่อยไอ้นี่เฮียตอง เฮ้ยทำไมกระสุนมันเยอะจังวะ
ไอ้ฟอนจริงจังหน่อยนี่เราอยู่ในสนามรบกระสุนเยอะคงไม่แปลกเร็ว
ไอ้ฟอสเห็นสองคนนั้นปะ
นั่นแหละ พันธมิตรสองคนสุดท้ายของเราเอง
เสียงอะไรวะ กูยิงไปแล้วเพื่อน
ฮะมึงยิงเขาแล้วเหรอ
สนามรบจริงๆ ไม่สามารถเริ่มใหม่ได้ แต่อย่างมันง่ายๆ ไปเจอกันในเกม PUBG Mobile ตอนนี้เขาฉลองครบรอบ 5 ปีมาพร้อมกับโหมดใหม่ โหมดว้าว ว้าวกับ map แข่งรถ map สร้างบ้าน map ยึดป้อม map ส่อง snipe map มวยกระทะ และอื่นๆอีกเพียบ
สวัสดีครับผมเต้ EXZENFIRE นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่มอสนะครับมาจากช่องนะครับ
ผมสวัสดีครับผมหมอรักษาครับผม
จัดไปนะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมายิงแตงโมกันนะแต่ไม่ได้ใช้ปืนนะครับอยู่ข้างหลังเราแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอะไร ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
ใช่
ครับผม
โอเคครับและที่วางอยู่ต่อหน้าเราตรงนี้นะก็คือเครื่องยิงมันฝรั่งนั่นเองนะครับ นี่ซึ่งแตงโมนี้นะฮะก็จะเป็นเป้าให้เรานะพี่มอสด้วยนะที่ปั๊มลมให้ผมนะ
เหมือนกูเป็น general มาได้ยังไงไม่รู้อ่ะ
สุดยอดเลย
เหมือนเรากูมาฆ่าไอ้คนดู
โอเคครับตอนนี้ผมได้ปืนแล้วนะฮะมาเดี๋ยวเรามาลองยิงดูเปิดวาล์วสีแดงนี่นะครับเป็นการยิงนะโอเคไปดูกันเลย ไป ยิงระยะใกล้ระยะเผาขน หมุนไปทางไหนนะครับหมุนกลับมาหาเราใช่ไหม
ทำไมล่ะ
โอเคไปดูกัน
ไม่โดน
ฟิวเลยโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูรอบสองกันนะฮะไปดูกันเลย ยา
เอ้า
มารอบที่สามครับสองรอบแรกเราฟิวไปมาลองดูรอบนี้ดูกัน
หนึ่ง สองสาม
แตงโมกระจายเลยอะครับมีควันออกด้วยนะ
ใช่ใช่ว้าว
โอเคเดี๋ยวเราไปดูใน slow motion กัน
ไปดูเลย
เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ขอบคุณพี่มอสด้วยนะครับที่เอานี้มาให้ยิงนะ
ครับผม
ก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่มอสนะครับช่องชื่ออะไรนะครับ
นี่ยังไม่รู้อยู่ด้วยกันมาทั้งวันยังไม่รู้ชื่อช่องอีกเหรอช่องรักษาครับผม RAKSAD เดี๋ยวขึ้นแถวๆนี้ให้ดูนะฮะ
จัดไปครับนะเดี๋ยวเราลองยิงข้างซ้ายดูกันนะไปดูกันเลย
ครับผม
ลองยิงข้างซ้ายดูกันนะไปดูกันเลย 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 ลองยิงข้างซ้ายดูกันนะไปดูกันเลย
เข้าป่าเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เข้าป่าเลย
สูงมากครับสูงเลยต้นไม้ไปเลยนะ